พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ในวันที่ 14 และ 15 กันยายน 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงมีพระเชษฐภคินี คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และพระกนิษฐภคินี คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขณะทรงพระเยาว์ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนจิรดา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น ณ พระที่นั่งอุดรภาค บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนจะย้ายไปยังศูนย์จิรดา พระราชวังดุสิตในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช 2509 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณโรงเรียนคิงส์มีด เมืองซีฟอร์ด แคว้นซัสเซ็กซ์ สหราชอาณาจักร และโรงเรียนมิลฟิลด์ เมืองสตรีท แคว้นซัมเมอร์เซต จนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาในปีพุทธศักราช 2513 ด้วยความสนพระราชหฤทัยในวิชาการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาระดับเตรียมทหารที่คิงส์สคูลเขตพารามัตตา นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2513 และทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ระหว่างปีพุทธศักราช 2515 ถึง 2519 ทรงได้รับการถวายสัญญาบัตรจากวิทยาลัยการทหารดันทรูนและปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตการศึกษาด้านทหารคณะการศึกษาด้านทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีด้วย เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์เฉลิมพระราชอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 ของไทยเพื่อรับราชสมบัติปกครองราชอาณาจักรสืบสนองพระองค์เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ต่อมาเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ทรงผนวดณพัทธสีมาพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เป็นพระอุปัชฌาย์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นพระกรรมวาจาจารย์และสมเด็จพระธีรญาณมุนีทีปุณโกถวายอนุศาสตร์และได้ประทับณพระตำหนักปัญญาวัดบวรนิเวศราชวรวิหารโดยทรงศึกษาพระธรรมเป็นเวลา 15 วันจึงทรงลาผนวด นอกจากนี้ยังทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 46 พุทธศักราช 2520 และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชโดยทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 และยังทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร จากพระอัจฉริยภาพและความสนพระราชหฤทัยด้านการบินและอากาศยานจึงทรงเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรทางการทหารด้านการบินหลายหลักสูตรอาทิเครื่องบินปีกหมุนหรือเฮลิคอปเตอร์รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการฝึกและศึกษาตามโครงการของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาณฟอร์ตเบรกรัฐนอร์ทแคโรไลนาหลักสูตรนักบินพร้อมรบขั้นพื้นฐานไอพ่น T-33 ณ กองบิน 1 ฝูงบิน 101 หลักสูตรการบินขับไล่พื้นฐานหลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูงแบบ F5EF ณ วิลเลียมแอร์ฟอร์สเบสรัฐแอริโซนารวมทั้งหลักสูตรการบินรบขั้นสูงและทรงทำการบินเครื่องบินขับไล่ F5E เข้าแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศณสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์ทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้ง 737 ด้วยความสนพระราชหฤทัยและพระวิริยะอุตสาหะทำให้ทรงมีพระปรีชาชาญด้านการบินทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนได้รับการขนานพระนามให้เป็นเช่าฟ้านักบิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ทั้งด้านงานพระราชพิธีต่างๆ ด้านการศาสนา การชลประทาน การแพทย์และสาธารณสุข การศึกษา ด้านสังคมสงเคราะห์ การเกษตร การกีฬา การทหาร และการต่างประเทศ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีมาโดยตลอด ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และด้วยความมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัยอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ล้วนเพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคงของประเทศชาติ และเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้นำความกราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 และได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 โดยได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป